สาย7กมที่43เอ้ย43
อ้าวชิบหายนี่รถชนกันอีกอันนู้นก็ไหม้โรงงานอันนี้รถชนท้ายกัน
เออ
เอาเข้าไป
ไฟไหม้ด้วยรถชนด้วยครับ
เยอะ โอ้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ยโหโรงงานนี่หว่า
โรงงานไง
โอ้
โอ้
ไฟไหม้โรงงานนะครับ
ยอดเลยอ่ะ ไป ไปฮะ
ตรงหน้างานพอดีเลย
นี่ตรงหน้างานพอดีเลย โอ้ ชิบหายไหม้หมดแล้ว โอ้ รถดับเพลิงไม่เห็นมาวะ
ถ่ายสดนะครับ
ครับช่าง
ลงมาดูข้างล่างดีกว่าจะ
อยู่ครับ ได้ไฟไหม้พอดีช่างหน้าตรงหน้างานเรา
เมื่อกี้ลุกนิดเดียวลุกเดียว
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
รถดับเพลิงวันนั้นดับไม่หมดหรือเปล่าช่าง
ไม่รู้ โหแล้วรถดับเพลิงอะ แล้วมาพอดีเลยเหรอ
มาพอดีแล้วเมื่อกี้มันลุกข้างหน้าหน่อยเดียวแล้วลุกเดียวทีนี้มันติดไม่รู้ข้างในมันทำอะไร
เหรอ แล้วมีคนอยู่ปะวะน่ะ
คนมันขับรถหนีมาหลายคันอยู่
โรงงานอะไรวะ
เนี่ย ช่าง ต้นไม้อาจจะต้องตัดอ่ะ
ต้นไหน
ต้นเนี้ย
ต้นใหญ่เนี่ยเหรอต้นตายเนี่ยนะ
ต้นใหญ่ มันยังไม่ตายมันงอกมาใหม่แล้วนะถ้าตัดให้สั้นแล้วให้มันงอกใหม่ได้ปะ
ได้
ฮะ
ได้ อุ้ยอัดในคลิปแล้ว
เมื่อกี้ลุกข้างหน้านิดเดียวนั่นน่ะ
โอ้
ผมลุกเดียว